กับ Champ yummy นะวันนี้เราจะพามา ทำงานนะครับที่สยามโอเชียนเวิลด์พารากอนนะอันนี้อยู่ ชั้น บี นะครับอยู่ด้านล่างเลยนะ พามาทำงานเปิดตัว ตัวละครใหม่ใน pubg นะครับเป็นเกมเป็นเกมอะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าผมมาทำนะ นี่นะครับ นี่แกงเอ้กล่อง AirDrop แล้วก็ เทพเทพีแห่ง แห่งเกลียวน้ำนะครับเราจะมาเปิดตัว
การรักมันบ่มีเลยของงาม
อ่านี่นะฮะ
เขาออกว่า
นี่นะเปิดตัวเทพเทพผู้หญิงนะครับเทพีนะไม่ใช่เทพนะตัวเทพีนะครับนี่นะมาทำงานของพวกเรานะครับวันที่สิบแปดสิงหานะมาดูได้นะ ใครที่อยากมาดู ก็จะได้ดูปลาไปด้วย
เออสลามเลย
เออมีปลาเยอะแยะมากมายเลยนะ นี่นะครับ นี่กล่อง AirDrop สวยๆ G Mobile นี่นะ อันนี้เทพีแห่ง อะไร เกลียวน้ำเอ้ยเกลียวคลื่น เขาจะเปิดตัวตัวละครใหม่นะ อ่าใครที่เล่นอยู่ก็มาดูได้นะ
นายสลาม
นี่ก็มีฉลามนะครับ
มี
ตัวใหญ่นะ นี่นะ ปลาจวบของเรานะครับเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็จะมีด้านบนด้วยที่เรามาทำนะครับ อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ
เว้นลูกมันสิ
ยักษ์
ท้องมัน เป็นลูกมันสิ อ่ะเป็นใครหามัน
ตัวเมียตัวผู้เนี่ย แล้วก็มียักษ์ เขาเรียกอะไรนะ นี่แล้วก็นี้อีกตัวหนึ่งนะครับอ๋อตัวใหญ่มาก นี่ผ้าภัยนามี อ๋อนี่นี่ นี่ไอพี่อันนี้ผ้าภัยมณีอันนั้นนางยักษ์อยู่ในน้ำนะเห็นไหมเห็นไหมนะ นั่น นั่น นางยักษ์อยู่ในน้ำเออนี่ผ้าภัยมณี อันนั้นเออ ตอนนั้นอยู่ในน้ำเป็นยักษ์อันนี้แปลงกายมาเป็น เป็นคน มีเยอะมากเลย นี่เป็น ฉลามเบนนะครับ อันนี้ฉลามเบนนะนี่ผสมกันนะครับระหว่างปลาฉลามกับปลาฉลาม กับปลากระเบนนะครับออกมาเป็นฉลามเบนนะ อันนี้ก็ฉลามแคร่นะครับ ก็เดินเข้ามาในอุโมงค์ นี่นะฉลามแคร่นะครับนี่ตัวใหญ่มาก โอ้อย่างเข้อะ หัวเบิ่มเลย เขาเรียกอะไรไม่รู้ฉฉลามปากปากเลื่อยหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อ่านี่นะก็จะเป็นทางอุโมงค์เดินไปแล้วก็จะพาไปดูชั้นบนนะที่พวกเราจัดงานนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะโอ้โหตัวใหญ่มากฉลามเบนหรือเปล่าเนี่ย ว้าวดูหน้าดูหน้าดูหน้าอย่างเหวอ หน้าอย่างโหดอะไอ้ยะน่ารักมาก หน้ามันน่ารักมากนะฉลามเบนนะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะผมเรียกชื่อเอาเองนะครับ นี่ก็เป็นฉลามอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปอีกโซนหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ด้านบนนะครับอ่ะ ส่วนด้านล่าง ที่เป็นอุโมงค์น้ำเนี่ยของเราทำแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะไปด้านบนต่อนะครับ อ๋อมาอีกแล้วนะครับอีกโซนหนึ่งนะ นี่ก็
ต้องกินเอียงไง
อันนี้
พอดีแล้วว่า
ช่างอีกับช่างขุนนะครับแล้วก็เชฟมัมนะเฮ้ยอันนี้ก็เปิดตัวเร็วๆนี้นะสิบแปดสิงหานี้ เทพีเกียวน้ำ
หายก็มีสินพอก็เห็น บ่นี่คือไอ้พี่บอยแล้วว่าให้เอาบนนี้ไปเนาะบัดนี้มันต้องมากินหินนี่เด้หินนี่มันก็กินมันนี่
เราจะ
แล้วแผ่นตัวนี้มันเอียง
เอาไว้แต่ตัวหนังสือไหมล่ะ
อะ
ข้างข้างบนเลยเสร็จยังนะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Champ yummy ด้วยกัน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะ นี่เกลียวน้ำนะครับ อันนี้เกลียวอะไรปีนเกลียวนะเออเกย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 